สวัสดีครับให้มันผอมที่รุ่นเราวันที่ 1 2 3 4 เดือนมิถุนายนนะครับ ก็รอบนี้มาช้านิดนึงเพราะว่า4 วันที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ป่วยด้วยไม่สบายมาสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้ว แล้วพอนอน ค่าเฉลี่ยการนอนนี่ขึ้นว่าพัว เลยนะครับ ก็คือว่าแย่มากนอนประมาณวันละ4 ชั่วโมงโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยววันที่ 1 คือวันเสาร์ที่ 2 วันอาทิตย์วันที่ 3 คือวันจันทร์วันหยุดนะครับ แล้วก็วันที่ 4 คือวันอังคารก็คือวันนี้นี่เอง ตอนนี้เป็นเวลา 01:05 นของคืนวันที่ 4 นะครับ ก็คือเช้ามืดวันที่ 5 นะครับโอเค วันที่ 1 ก็เป็นวันเสาร์วันเสาร์ก็ทำเรื่องคอนโดยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีนะครับ ตื่นเช้ามาก็ตื่นมา เตรียมโน่นนี่นั่นแต่เช้าเลย แล้วก็ ยังไม่ได้กินอะไรนะครับ กินมื้อแรกก็ตอนบ่ายๆนะครับ กินข้าวและแกงธรรมดานะครับ ก็ประมาณ 300 กิโลแคลนะครับ ตอนเย็นก็กินอีกก็กินที่ห้องนะครับ น่าจะไม่ได้กินข้าวนะ แต่กินกลับไปก็กินกลับเก็บตกที่เหลือนะครับ ก็มีหมูสันนอกที่อบหม้อทอดนะครับ แล้วก็มีพวกแกงส้มนะครับ เก็บไป2มื้อนะครับ เพราะนั้นวันนี้กินไปประมาณ 900 กิโลแคลนะครับ มีขนมเซเว่นนิดหน่อย นะครับ ขนมเซเว่นนิดหน่อยก็อาจจะไปสัก 1,200 นะครับ เพราะว่าวันนี้กินน้อยมากครับ อ่ะวันที่ 1 1,200 กิโลแคล ยังไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายนวันนี้ที่บ้านมาหานะครับ ของกินเพียบเลย ก็ มีกินมื้อแรกก็ตอน กลางวันนะครับ ช่วงประมาณ 11 โมงประมาณ 11 โมงนะครับ ก็เป็นพวกกุ้ยช่ายพวกนี้นะครับ พวกกุ้ยช่ายพวกขนม ที่เป็นอะไรล่ะ กุ้ยช่ายห่อเผือกอะไรพวกนี้ครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีกินข้าวกับปลาหมึกปลาหมึกยัดไส้นะครับ แล้วก็มื้อนี้ตีไปสักประมาณ 400 กิโลแคลนะครับ ส่วนตอนเย็นก็กิน ข้าวกับตัวสันนอก ทอดแล้วก็ตัวแกงส้มนะครับเหมือนเดิมแกงส้มกับแกงเผ็ดสลับกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นประมาณ900 กิโลแคลบวก วันนี้มีขนมด้วยนะครับ ก็มีขนม ก็ขนมกินไปประมาณ6 ห่อ 150 รวมเป็น 600นะก็ตีสักประมาณ 1,500 กิโลแคลนะครับวันนี้โอเค ยังไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ วันจันทร์วันจันทร์กินไม่เยอะวันจันทร์กินไม่เยอะนะครับ กินข้าว3มื้อตามปกติเลย วันนี้ง่ายมากนะครับ ก็ ส่วนใหญ่นอนวันจันทร์นี่จำได้ว่านอนแบบนอนเยอะมากนะครับ ไม่สบายแล้วก็ไอคือตอนเนี้ยแบบไอเยอะมากเลยไอแบบว่า คือถ้ามีเสมหะเนี่ย เราจะไอจนกว่า จะได้ไปบ้วนทิ้งอะครับแบบว่า เราจริงวันนี้มีนัดคุยกับลูกค้าด้วยแบบว่า onsite กับลูกค้าหน้างานนะครับเรา มีนัดไปคุยเรื่อง product ตัวหนึ่ง ปรากฏว่าไอ เราเลือกจังหวะไม่ได้ด้วยนะว่าจะไอเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็ดีที่มีลูกอมครับเราลูกอมหมดไงไปแวะซื้อร้านตรง BTS นั่นแหละ ไปแวะซื้อที่ร้านปรากฏเป็น คล้ายๆหิมาลายันนะแบบว่าเป็นเกลือครับเป็นลูกอมที่ผสมเกลือเราเลือกอันที่มันไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็อยู่นะตอนอมมาอยู่ตอนอมก็คือไม่ไอแล้วนะครับก็โอเครอดมาได้ อ่ะวันนั้นวัน ที่3คือวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็ กินประมาณ900กิโลแคลนะครับ3มื้อวันจันทร์ง่ายมากไม่มีอะไร วันอังคารวันนี้ก็ง่ายมากครับ3มื้อเหมือนเดิมนะครับเวลาอาจจะไม่ค่อยตรงนะครับเพราะว่า เรากินมื้อแรกแล้วก็มื้อ2มื้อ3เนี่ยเวลาอาจจะไม่ได้ตรงซะทีเดียวนะครับแต่ว่าโอเครวมแล้วก็เป็น3มื้อนะครับก็3มื้อก็คือมีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับข้าวกล้อง ไม่ข้าวกล้องเนี่ยข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับใส่ถุงไว้แล้วก็ มีหมูสันนอกทอดนะครับ บางสลับกับหมูคั่วเค็มบ้างนะครับก็สลับกัน นะครับก็วันนี้กินไป900กิโลแคลนะครับแบบนี้ก็วันนี้กินไป900กิโลแคลก็ประมาณนี้นะครับถือว่าทำได้ดีอ้อวันนี้เดินเยอะ ขากลับก็เลยเดินเลยครับนับไปออกกำลังกายด้วยนะเพราะว่า เดินประมาณ2กิโลนะครับ2กิโลขากลับเดินแบบเหงื่อแตกเลยนะครับก็โอเคก็ได้เดินแล้วนะ วันนั้นวันนี้ก็นับไป40นาทีนะครับเวลาเดินประมาณ2กิโลนะก็นับไป40นาทีจริงตั้งใจว่าวีคนึงน้อยสุดก็150นาทีนะครับวันนี้ไป40นาทีแล้ว ประมาณนี้นะครับวันนี้วันที่4แล้ว โอเคก็ เริ่มต้นเดือนก็ถือว่าทำได้ดีนะครับจริงๆเรื่องนอนเนี่ยเรา อยากนอนได้เยอะนะครับ บางทีไปนอนกลางวันแล้วมัน ไม่ได้นะครับนอนกลางวันแล้วมัน คือการนอนกลางวันเนี่ยมันนอนยาวไม่ได้มันต้องนอนแบบว่า งีบสัก15นาทีอะไรเงี้ยครับแบบเนี้ยได้แต่ว่านอนยาวไม่ได้มันจะไม่เหมือนกลางคืนนะครับต้องพยายามนอนป่ะเดี๋ยวไปนอนแล้ว นะครับจริงๆก็ list ตรงนี้นั่นเตรียมนัดอะไรไว้แล้วพรุ่งนี้นะครับ งานยังค้างอีกเพียบเลยที่อยากจะทำนะครับก็ พยายามจัด priority จริงๆมันมีเรื่องนะที่แบบว่าเคยนั่งฟังพอดแคสต์ใครก็ไม่รู้ที่บอกว่ามันมี4เรื่องมีเรื่อง ด่วนกับเรื่องไม่ด่วนแล้วก็เรื่องสำคัญกับไม่สำคัญนะครับ มีเรื่องด่วนกับสำคัญ แล้วก็เรื่องไม่ด่วนแต่ไม่สำคัญอะไรเงี้ย ตอนเนี้ยมันกลายเป็นมีเรื่องด่วนแล้วก็เรื่องสำคัญเนี่ยเกือบทั้งหมดเลย เริ่มจัดยากแล้วเริ่มจัดยากแล้วนะครับ ส่วนเรื่องด่วนไม่สำคัญกับเรื่องสำคัญแต่ไม่ด่วนนี้มันง่ายอยู่แล้วนะครับมันก็ ประมาณนั้นเพราะนั้นตอนนี้มันมักจะมีเรื่องที่ สำคัญแล้วยังไม่ด่วนในที่ที่เรารอไว้ก่อนเนี่ยเราก็พยายามจะเอามาทำเนี่ยครับก็ ต้องเล็งอันที่ด่วนและสำคัญก่อนนะครับก็คำว่าสำคัญก็คือเป็นของลูกค้าแหละ แต่ว่าอันที่ยังสำคัญแต่ว่าด่วนน้อยลงก็ จออยู่นะครับพยายามทำให้เสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยว เดือนนี้ตั้งอีกอันหนึ่งได้ไหมแบบว่า ไหนๆก็ได้มาพูด กับตัวเองในกล้องแล้วก็เดี๋ยวต้องปรับเรื่องการนอนเนี่ยสำคัญมากสำคัญมากคือ มันบางทีมันก็ท้อๆนะครับแบบเรา กินน้อยๆกินอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเราอดนอนปุ๊บอะเรา มาชั่งน้ำหนักอะน้ำหนักมันไม่ลงแบบว่า คือที่แบบชั่งแบบละเอียดเลยนะชั่งแบบละเอียดเลย คือมันง่ายมากเลยครับตอนนอนอะนอนปุ๊บตื่นมาปุ๊บน้ำหนักเราจะลงไปเลยประมาณโล2โลอะไรเงี้ยเป็นปกติเลย แต่พอเราอดนอนปุ๊บนะครับมัน เราสูญเสียการ ลงของน้ำหนักอะไป แล้วอะเดือนนึงมี30 30 31ครั้งใช่ปะ เดือนนึงอาจจะมี30คืน31คืนอะไรเงี้ยพอคืนไหนเราไม่นอนปุ๊บนอนน้อยปุ๊บอะ คือแล้วมันไม่ลงอะครับมันไม่ลงคือไม่ลงเลยน้ำหนักแบบว่า มันถ้าทำความเข้าใจก็น่าจะเป็นแบบว่าพอร่างกายคิดว่า มันอ่อนเพลียอ่อนล้าอะไรเงี้ยมันต้อง preserve พลังงานมันก็จะ ไม่ใช้พลังงานนะน้ำหนักก็จะไม่ลงนะครับมันก็จะพยายามที่จะรักษาพลังงานไว้ อ่ะ ว่าแล้วก็ โอเคอัดวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปนอนกันแล้ว นะครับเรื่องอื่นๆก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าห่วง นะครับถามว่าสบายใจไหมยังไม่สบายใจเพราะมันยังมีหลายเรื่องที่กังวลอยู่ที่กังวลแบบหลายเรื่องเลยนะครับแต่ถามว่าหนักหนาสาหัสไหมยังไม่สาหัสยังแบบตึงๆมือ นะครับโอเค ป่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ มีเตรียมงานของลูกค้าตอน 10 โมงเตรียมไว้แล้วเตรียมนัด ตอน 5:55 ครับมันนัดเขาอีกทีนึงเพราะว่าเพิ่งเตรียมเสร็จไม่งั้นนัดไปก็ไม่รู้คุยอะไรถ้าเกิดยังไม่เสร็จนะครับก็ต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับของอันที่โปรโมทอีเวนต์โปรโมทไปแล้วนะครับก็ พยายามเร่งสุดแล้วแหละมัน เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าไม่ใช่เราคนที่เหนื่อยแต่รู้สึกว่า ในคนในวงการเนี่ยรู้สึกว่าเขาเหนื่อยแล้วก็แบบว่า จริงๆใช้คำว่าเหมือนรู้สึกว่าเหมือนคนอื่นหมดไฟมากกว่าเอางี้ดีกว่าเหมือนคนในวงการจะแบบว่าหลายๆหลายๆคนนะไม่ใช่รวมทุกคนนะเหมือนกับว่าเขาเหนื่อยแล้วแบบว่าล้าหรือแบบว่า จริงๆผมมองว่ามันเป็นผลจากเทคโนโลยีนะ คือถ้าสมัยก่อนนู้นเลยครับชีวิตเราจะสบายคำว่าสบายคือชีวิตมันช้ากว่านี้ จะบอก slow life ก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ การแข่งขันมันไม่ได้เยอะมากแล้วก็ มีเวลาให้คิดไตร่ตรองมีเวลาให้ปรับมีเวลา มากกว่านี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอะไรก็เร็วไปหมด แล้วยิ่งมีตัวช่วยเยอะขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่า ตัวช่วยเยอะขึ้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ชีวิตคนง่ายขึ้นนะ แต่ตัวช่วยเยอะขึ้นนะครับยิ่งทำให้คนเหนื่อยกว่าเดิม ผลเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแล้วทำให้ คนในวงการเนี่ยที่เราประสบพบเจอมาเลยครับรู้สึกว่าเขาเหนื่อยพอเขาเหนื่อยปุ๊บแล้วบางทีเราไป เร่งเขามากหรือว่าไป พุชอะไรมากเนี่ยมันไม่ได้นะครับก็ต้อง ค่อยๆหายใจลึกๆใจเย็นๆประมาณนี้นะครับ โอเค <laughs> อ่ะไปไว้มีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อ นะครับสู้ๆสวัสดีครับ